โอเคครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องมินาโตะ อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัว funny valentile จากเรื่องโจโจ้นะครับ ในแมป anime mania เดิม โอเค อย่างแรกก็คือไปที่เดิมนะครับ ไปตรง สนามฝึกซ้อมนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปเอา respawn ตัวละครนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมารีวิว skill นะครับ โอเค skill แรกก็จะเป็น Doppelganger นะครับ เดี๋ยวไปดู damage กันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับ skill แรกก็จะเป็น Doppelganger damage อยู่ที่ โอเคครับ skill แรกก็ไม่เห็น damage นะครับ ส่วน skill ที่2 Tea Time ก็จะเป็นการ heal เลือดนะครับ heal 5นะครับ ส่วนอันที่3ก็จะเป็นอามาด้านะครับ เป็นการยิงปืน 20.34 นะครับ damage ส่วน skill สุดท้ายจะเป็น Love Train นะครับ คือเหมือนเป็นรถไฟอะไรสักอย่างครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไว้ทำอะไร ถ้าต่อยปกติก็จะ damage 10.848 นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะครับ